เปิดไม่ออก อะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนแบบเบอร์บ้าหมดเลยวันนี้งงมาก อ่ะโอเค
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของการจะเปิดเรียนในเทอมที่สองนะ ไวปะ ไวมากเลยอะแป๊บเดียวเทอมสองแล้วอะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้จัดอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าของกองเต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยโบจะพาทุกคนไปจัดกระเป๋านักเรียนกันนะคะ ว่าเปิดเรียนวันแรกเนี่ยโบเอาอะไรไปบ้างเนอะแล้วก็ คือจะจะบอกว่าจริงๆแล้วก็คือไม่ค่อยได้จัดหรอกกระเป๋านักเรียนก็จัดแค่วันเปิดเรียนวันแรกวันเดียวนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ ก็นั่นแหละค่ะ ตามอัตภาพของมันนะเนอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดกันเลยละกันนะคะ
โอเค ก่อนอื่นที่เราจะจัดตารางสอนได้เนี่ย เราต้องมีตารางสอนก่อนถูกไหมคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้รับการส่งต่อตารางสอนนะคะ มาจากคุณครูที่ปรึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกแล้วนะตารางสอนก็คือว่า <laughs> ช็อกอยู่เหมือนกันนะ เอาดีๆ มีวิชาที่เพิ่มมาใหม่ด้วย ซึ่งเราไม่รู้บางวิชาก็โดนลดค่าไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปเรียนก็คงจะชินไปอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจัดกันเลยดีกว่าเนาะ ไป
โอเคค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเอาหนังสือใส่กระเป๋าได้นะคะ เราก็ต้องหากระเป๋าก่อน กระเป๋านะคะ มีสองใบ คนเดียวนะ ไปโรงเรียนคนเดียวแต่พกกระเป๋าสองใบนะคะ
ใบแรกก่อนดีกว่า ใบแรกเป็นกระเป๋าหลักกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ซึ่งใบนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่พวกแบบว่าสมุดหนังสือที่ใช้เรียนเนาะ จะบอกว่ากระเป๋านักเรียนโรงเรียนนี้ไฮเทคมากทุกคน เพราะว่า มันมีรูชาร์จแบตด้วยอ่ะ เออ เนี่ย แต่ถามว่าตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเคยชาร์จไหมก็ไม่เคยนะคะ นี่ อันนี้เป็นรูชาร์จแบตเป็นแบบเสียบ ยู เอส บี ได้ก็คือ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ต้องใช้ power bank นะคะ ข้างในมันจะมีสายแบบอย่างเงี้ยทุกคน เออ เนี่ย เป็นสายสำหรับเสียบกับ power bank เนาะ แล้วก็เอาสายชาร์จเนี่ย หัวใหญ่ของสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เอาเสียบต่อออกมาชาร์จ ซึ่งใครที่ใช้แบบ iPhone รุ่นใหม่ๆอ่ะ ก็คือไม่มีสิทธิ์แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นหัวชาร์จแบบแบบเล็กๆอะนึกออกปะเออ มันก็เลยแบบ น่าจะใช้ไม่ได้นะคะ นอกจากสายชาร์จแล้วทุกคน รูเสียบสายชาร์จแล้วก็ยังมี รูสำหรับใส่หูฟังด้วยนะ ก็คือหมายถึงว่าเอาหูฟังเนี่ยใส่เข้าไปในรูตรงเนี้ย แล้วก็สมมติเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าใช่ป่ะ ก็เสียบเอาหูฟังออกมาแล้วก็เสียบกับหู แล้วก็เอากระเป๋าห้อยไว้ข้างหลัง แล้วก็ เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรแบบเนี้ยสำหรับคนขี้เกียจเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไฮเทคไหมเปล่าไม่รู้อะโรงเรียนอื่นเขาอาจจะมีแต่ว่ากูไม่เคยเจอ <laughs> หมายถึงว่ากับที่เรียนมานะไม่เคยเจอก็คือ
ที่ล็อกกระเป๋าจ้า ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนรหัสได้ทุกคน เปลี่ยนรหัส อันนี้คือเป็นรหัสมั่ว มันก็คือจะเปิดไม่ได้เนี่ย ก็คือเอาซิปใส่ไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่รหัสที่มันถูกต้องนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสที่ถูกก่อน ก็คือถ้าเราใส่รหัสที่มันถูกต้องเนี่ย ก็คือมันก็จะสามารถเปิดได้นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือใส่รหัสถูกละเห็นปะ ซึ่งวิธีล็อกก็คือ เอาซิปนะคะ อยู่ไหนเอ่ย ดึงก่อนนะดึงปุ๊บ แล้วก็เอาซิป ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ล็อกแงบแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ เสียบเข้าไปค่ะ จะได้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเค เรียบร้อย ซิปก็จะเข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะเปิดไม่ได้ละ เพราะว่ามันล็อกอยู่ แต่ว่าพอถ้ามันไม่ล็อกเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวใส่รหัสล็อกไว้ก่อน อ่ะเราใส่รหัสล็อกใช่ไหมคะ มันก็จะเปิดไม่ออกแบบนี้ ซึ่งก็จะไม่มีใครเปิดกระเป๋าเราได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่รหัสที่มันถูกต้องเนี่ย แป๊บนึงนะ อ่ะ ใส่รหัสที่มันถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวดึงก่อน เออ มันก็จะแบบปลดซิปออกได้แบบนี้ แล้วก็รูดได้นะคะ ซึ่งถามว่าล็อกไหมก็ไม่ล็อกหรอกค่ะ มันไม่มีใครมาเปิดอะแต่ว่ากลัวว่าล็อกไปแล้วเดี๋ยวจำรหัสไม่ได้แล้วเปิดไม่ออกนะคะ ก็เลยไม่ล็อก โอเค ทีนี้กระเป๋าใหญ่ไปแล้ว มาดูกระเป๋าเล็กกันบ้าง เป็นกระเป๋าเคียงนะคะ จะเป็นตาโรงเรียนแบบนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋าเคียงเนี่ย เอาไว้ใส่พวกแบบว่าของแบบกระจุกกระจิกอะหมายถึงว่าแบบอาจจะเป็นพวกกระเป๋าตังค์หรือของใช้ที่แบบว่าหยิบใช้บ่อยๆแล้วขี้เกียจหยิบเอาในกระเป๋าใหญ่ก็หยิบเอาในกระเป๋าเคียงก็ได้เนาะ โอเคสำหรับกระเป๋าอะมันก็มีแค่นี้แหละนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวโบไปจัดก่อนแล้วเดี๋ยวโบมาเปิดให้ดูแล้วกันว่าโบพกอะไรไปบ้างสำหรับวันแรกนะคะ
ข้างในนะคะมันก็จะเป็นเนี่ยประมาณเนี้ยเป็นพวกแบบหนังสือเรียน อันนี้บอกเลยว่าใช้เรียนจริงทุกวิชานะทุกคนไม่ได้เซตขึ้นมาเพื่อแบบว่ามาถ่ายคลิปนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าปากกานะคะ แล้วก็มีสีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คือแฟ้มอ่ะ หนามากอะทุกคน อันนี้เป็นแฟ้มโรงเรียนนะคะ แล้วก็คือหนักมากแบบ อันนี้คือแบ่งเป็นวิชาแล้วนะคะ ว่าวิชาไหนเอาไว้ตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบ่งๆกันไว้ แต่ก็ก็คือหนักอื้ออยู่ดีนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือบอกเลยว่าเปิดเรียนวันแรกนะ แต่ว่าพกไปแบบทุกวิชาเลยอะเออ ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน ไม่อยากจะเปิดเยอะนะคะอนาถแล้วก็หนักมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นต่อดีกว่าแล้วกันเนาะ
ค่ะทุกคน หลังจากกระเป๋าใหญ่ไปแล้ว เรามาดูกระเป๋า กระเป๋าใหญ่แต่ว่าเป็นช่องข้างหน้ากันบ้างนะคะ คือข้างหน้าเนี่ยอึ๊บ อ่ะ มันจะเป็นช่องสำหรับแบบใส่ของได้ โอ้ <laughs> อันนี้นะคะ เป็นช่องเล็ก ช่องเล็กเนี่ย ใส่โบใส่พวก อะไรเนี่ย <laughs> วงเวียนกับพวกครึ่งวงกลมอ่ะ คือใช้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าพกไปก่อนนะคะ ดีกว่าไม่พกไปเลยเนาะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือใส่ของได้อีกนะตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่ามันหยิบยากนะ ซิปมันก็จะฝังอยู่ข้างในนิดนึง แล้ว